ความรู้สึกก่อนเลยค่ะกับรางวัลบันเทิงเทิดธรรม โอ้ให้ตกใจดู
คือพี่เบิร์ดภูมิใจมากนะครับที่ ที่ได้รับรางวัลนี้เพราะวันนี้เป็นรางวัลพระราชทาน
ค่ะ
ซึ่ง เรียกว่า กว่าเราจะเดินทางกันมาไกลจนถึงวันนี้ เราต่างก็รู้จักกัน ในทุกๆเรื่องแล้วนะครับเรา เรารู้แล้วว่าการทำงานของพี่เป็นอย่างไรและการของพี่งานของพี่มันมันไม่ใช่ มันไม่ใช่งานที่ต้องทำคนเดียวครับทีมงานของพี่ทั้งทีมเลยแล้วก็พี่ว่า รางวัลไม่ใช่ของพี่คนเดียวเป็นของพวกเราทุกคนครับ
อืมครับความที่เป็นพี่เบิร์ดแล้วก็ยืนยาวมาจนถึงทุกวันนี้พี่เบิร์ดเอ่อรู้สึกว่าเราเป็นแรงบันดาลใจยังไงให้กับคนบ้างครับ
พี่เบิร์ดว่าคงจะต้องมีบ้างนะเป็นแรงบันดาลใจเนี่ย แล้วก็ พอถึงทุกวันนี้เนี่ยพี่เบิร์ดคิดคิดกับตัวเองนะครับว่า ด้วยอายุอานามเราก็ สิบหกอีกครั้งแล้ว
ยังหนุ่มอยู่
ก็ก็คิดว่า คงจะทำอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็อยากจะบอกน้องๆกับ ศิลปิน artist ทุกคนที่เข้ามาตรงนี้นะครับว่า คนไทยน่ารักที่สุด อยู่ต้องรักเขาก่อนแล้วอยู่จะต้องแล้วอยู่จะได้ความรักนั้นกลับมาเมื่ออยู่อยากได้อะไรอยู่ต้องให้ก่อนแล้วอยู่จะได้กลับคืนมา ถ้าอยู่ได้แค่เงิน อยู่ก็จะได้เงินแต่ถ้าอยู่อยากได้หัวใจ ตัวอย่างให้ดูครับ
คำว่าหน้าม่านคุณภาพหลังม่านคุณธรรมเป็นคำที่แบบว่า จับต้องได้มากๆพี่เบิร์ดภูมิใจกับคำนี้มาก
เราภูมิใจภูมิใจครับเพราะว่าสิ่งที่ว่าอยู่เนี่ยพี่เบิร์ด อยู่ต่อหน้าผู้คนอย่างเนี้ยอยู่ต่อหน้าข่าวอยู่หน้ากล้องแล้วอีกทีนึงก็คือไม่มีใครเห็นพี่เบิร์ดเลยครับพี่เบิร์ดอยู่บ้าน อยู่บ้านอยู่หน้ากล้องนั่นเอง <coughs> ทีนี้ เมื่อมี ตอนต่อหน้า และลับหลัง ที่เราต้องมีคุณธรรมอยู่ตลอดเวลาพี่เบิร์ดว่า น่าคิดมากๆแล้วก็เป็นคำที่มีคุณค่ามากแล้วพี่เบิร์ดขอ ขอบคุณมากๆนะครับที่มีรางวัลนี้เกิดขึ้นให้กับพวกเรานะครับแล้วก็ ขอขอบคุณทีมงานของ Nine Entertain ทุกคนด้วยนะครับที่คิดค้นไม่หยุดหย่อนเลยนะครับว่า ค้นคิดสิวะค้นคิดคิดค้นเออได้ทั้งคู่ นะครับขอบคุณมากๆเลยครับผม
การมีรางวัลการันตีมัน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 ทำให้ตัวศิลปินเองต้องต้องคงคุณภาพไว้ยังไงบ้างครับ
การมีการการันตีที่เราพี่เบิร์ดพูดให้ได้นะครับเพราะว่าหมูหมูเรียงใส่ มาอีกอะ <laughs> คำว่ารางวัลก็คือ เหมือนประกาศนียบัตรให้กับนักแสดงให้กับนักร้องให้กับอาร์ตตัว artist ว่าอยู่เก่งทางด้านนี้อยู่ดีทางด้านนี้แต่ว่านั่นอีกนั่นก็เป็น แค่ แค่คมเดียวนะครับอีกด้านนึงก็คืออยู่ต้องทำให้ได้อย่างที่เขาหวังอย่างที่เขาตั้งใจอย่างที่เขาให้รางวัลมาครับผม
พี่เบิร์ดอยากจะบอกอะไรกับคนที่เห็นพี่เบิร์ดยังคงเป็นไอดอลแล้วก็อยากจะเป็นแบบพี่เบิร์ดบ้างค่ะ
พี่เบิร์ดอยากจะบอกอะไรกับทุกคนที่ อยากจะบอกครับพี่ว่าอยากจะบอกว่า เขาบอก อีกที่เหมือนเดิมกันนะครับว่า ต้องรักก่อน รักเขาก่อนแล้วเขาถึงจะรักเรา
ขอบคุณมากนะครับพี่เบิร์ดครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับ